ขณะเดียวกันก็มีหลายจังหวัดทีเดียวนะคะที่มีรายงานได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนค่ะอย่างเช่นในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีค่ะพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มนะคะ3จุดด้วยกันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะคะได้รับความเสียหายรวมถึงเต็นท์จัดงานของกองข้าวศรีราชาก็พังถล่มลงมาด้วยค่ะ พาไปดูจุดแรกกันก่อนนะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.เมื่อวานนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะพายุฝนฟ้าตกกระหน่ำอย่างแรงทีเดียวคุณผู้ชมคะชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปขณะที่มีทั้งลมทั้งฝนเนี่ยพัดเอาหลังคาของชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าลอยขึ้นฟ้าเลยอ่ะต้นไม้ใหญ่ก็ถูกแรงลมพัดจนเอียงโดยทั้งลมและฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนักเนี่ยประมาณ 40 นาทีพอหลังจากพายุสงบก็พบว่าชาวบ้านในตำบลนาเริกหมู่ที่ 90 และ 11 เนี่ยถูกฤทธิ์พายุฤดูร้อนถล่มทั้งหลังคาข้างฝาบ้านพังเสียหายไปประมาณกว่า 40 หลังคาเรือนเบื้องต้นทางอบต.นาเริกได้ประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาตัดไฟภายในหมู่บ้านเพราะเกรงว่าชาวบ้านเนี่ยจะถูกกระแสไฟรั่วแล้วก็ช็อตขึ้นได้ค่ะ
พอลูกที่สองเนี่ย มันมาทีเดียวมันไฟวูบ ไปหมดทั้งหลังเลย
โอ้มาแรงมากเลยครับ
ใช่ลูกหลังเนี่ยมันแบบ เป๊ะเราหันไปดูนี่ ไฟหมดเลยมีแต่ไอ้ ฝ้าร่วงลงมาแต่หลังคาคือไฟทีเดียวเลย
อืม แล้วป้าหลบอยู่ใช่ไหมฮะ
นั่งอยู่ตรงโต๊ะอีกที
โอ้นั่งหลบอยู่นะครับ
ใช่
อืมครับ
แล้วก็แหงนมองอยู่ว่ามัน เราก็กลัวจะโดนพวกเหล็กพวกอะไรรู้ว่ามันไปแน่แต่ทีนี้ว่าเราแหงนมองดูแล้วว่า ไอเนี่ยมันไม่อยู่แล้วเหล็กไอหลังคาข้าวกระเบื้องอ่ะมันไปหมดก็เลยหลบ
ก็เลยหลบ ออกมาเลยไหมครับ
ใช่
ครับ
มาดูจุดที่ 2 กันครับของจังหวัดชลบุรีเกิดพายุฝนลมแรงทำให้ลมนั้นพัดเต็นท์ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าที่บริเวณสะพานเกาะลอยอำเภอศรีราชาครับที่จัดงานกองข้าวศรีราชาถูกลมพัดปลิวว่อนลงจนตกลงมาขวางถนนนะครับทำให้รถเนี่ยโอ้โหลมแรงทีเดียวนะฮะเต็นท์ขายของ
ค่ะ
ปลิวกันเลยทีเดียวทำให้รถที่สัญจรไปมาเนี่ยไม่สามารถใช้เส้นทางได้ครับนอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณโดยรอบที่มีการกางเต็นท์จัดงานก็ถูกลมพัดพังลงมาเสียหายด้วยเช่นเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าพยายามที่จะเนี่ยฮะจับเสาของเต็นท์เอาไว้แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงของลมพายุได้นะครับทำให้เขาว่าต้องช่วยกันขนของต้องปล่อยเต็นท์ไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วคือเก็บของของตัวเองดีกว่า
อืม
หลบฝนหนีฝนจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดครับ
มาวูบเดียวครกเคิกสักกระเบืออะไรของข้าวของความกระจุยกระจายหมดเลยอ่ะตั้งตัวไม่ทันเลย
อืม
โอ้โห
อ่าแล้วมีอะไรเสียหายมั่งครับ
ไม่มีใครช่วยหอบเลย นี่ไก่คว่ำลงมาแล้วก็ครกหล่นแตกหมดเลย
อ๋อ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงชลบุรีก็เกิดพายุฝนตกกระหน่ำลมกระโชกแรงพัดถล่มหลังคาอาคารพาณิชย์เนี่ยหล่นลงขวางบนถนนสายเส้นหนองเขินบ้านบึงพนัสนิคมหมู่ที่ 4 ตำบลหนองชากโดยหลังคาเนี่ยเขาบอกว่ามันขวางถนนอย่างภาพที่เห็นนี้เลยค่ะก็คือทำให้รถของพี่น้องประชาชนที่วิ่งสัญจรผ่านเข้าตัวเมืองเทศบาลตำบลหนองชากเนี่ยมันผ่านไม่ได้ก็เลยทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านบึงก็ร่วมกับทางตำรวจสภ.บ้านบึงค่ะและหน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงประมาณ 30 คนก็ใช้ทั้งรถเครนแล้วก็อุปกรณ์ตัดทางเพื่อตัดชิ้นส่วนหลังคาที่ปลิวลงมาขวางถนนแล้วก็เปิดเส้นทางให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ทั้งหมดกี่ห้องนะฮะ ยานอะไรมามั่งพี่
ไม่มีมีแต่ลมครับลมแรงๆครับลมพัดมา
ลม มันพัดย้อนไปย้อนมาหรือว่าไงฮะ
พัดมาจากข้างหลังครับเนี่ยมางู้นอ่ะ
ครับแล้วหลังจากลมพัดแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่
ก็มีเสียงลั่นนะปังปุ๊บปุ๊บเปี้ยปะเปี้ยปะเปี้ยปะแล้วก็เลย
อ่า
ลอยมาเลย
ครับ ตอนนั้น ไม่มีรถวิ่งบนถนนใช่ไหมฮะ
มีรถมาคันนึงแต่ว่า
อ่า
เขาเบรกทันรถเก๋งอ่ะ
ครับ อืมไม่มีคนบาดเจ็บเนาะ
ไม่มีครับ
โอ้อย่างดีนะรถที่วิ่งมาคันหนึ่ง
เบรกทัน
เบรกทันนะคะเมื่อก็อาจจะได้รับอันตรายได้นะส่วนที่ชัยนาทคุณผู้ชมที่หมู่
ครับ
3 บ้านดอนรังนกอำเภอเสือโฮกค่ะก็ถูกพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มในหลายพื้นที่มีบ้านเรือนของประชาชนถูกพายุพัดเอาหลังคาเขาบอกว่าหลังคาบ้านนั้นมันปลิวไปกระจัดกระจายเลยนะคะนอกจากนี้ยังพบเสาไฟฟ้าหักโค่นกว่า 80 ต้นค่ะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างบ้านหลังที่เห็นนี้เนี่ยนะคะ
โอ้พังลงมาเลย
เรียกได้ว่าได้พังลงมาแล้วก็หลังคาก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะเรื่องของเสาไฟฟ้าเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เร่งระดมทีมช่างเนี่ยเข้ามาทำการซ่อมแซมสำรวจเพื่อให้ชาวบ้านสามารถกลับมามีกระแสไฟฟ้าใช้ได้อีกต่อไปค่ะ ส่วนพายุฝนฤดูร้อนเนี่ยก็ตกหนักนะคะในพื้นที่ของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีด้วยทำให้บ้านเรือนประชาชนสิ่งปลูกสร้างต่างๆพื้นที่สวนยางสวนผลไม้ดูลักษณะแรงลมสิคะค่อนข้างที่จะแรงมากทีเดียวค่ะคือได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบกว่า100หลังคาเรือนโดยเฉพาะที่บริเวณซอยวัดศรีสุวรรณซอยดงศักดิ์ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดด้วยนะคะนอกจากนี้เขาบอกมีรายงานมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากศาลาริมถนนใกล้กับโรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีค่ะถูกพายุพัดจนพังถล่มแล้วก็ไปทับร่างนายพรสุขอายุ 15 ปีค่ะขณะเข้าไปพักในศาลาในช่วงที่เกิดฝนตกก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ